สวัสดีค่ะ มาอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในช่องเด็กเก็บบอลช่องนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกๆคน เมื่อคืนปีศาจแดงก็กลับมาคืนฟอร์มอีกแล้วนะคะพ่ายแพ้คาบ้านต่อบอร์นมัธไป0-3นะ ซึ่งเอาตรงๆ ปีศาจแดงเองก็พยายามจะบุกแบบเต็มที่เหมือนกัน แต่ก็ยิงทิ้งยิงขว้างเสียมากกว่า ก็ทำไม่ได้สักกับประตูเดียวเลยนะ มีข้อผิดพลาดให้เห็นอีกแล้วนะคะ รวมถึงการจัด 11 ตัวจริงเนี่ย เทนฮากก็จัดตัวแบบขัดใจอีกแล้วนะ จัดการส่งอองโตนี่มาร์ซิยาลเป็นตัวจริงอีกแล้วค่ะ ก็เทนฮากนี่ไม่เข็ดจริงๆนะคะ ทำไมไม่เอา 11 ตัวจริงในเกมที่แล้วมาทั้งดุ้นเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทีนี้เราเข้ามาเข้าเรื่องของเรากันหน่อยดีกว่า มาดูซิว่าในหลังเกมเนี่ยมันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกับบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลก่อนเลยก็แล้วกัน ถึงมันจะไม่เกี่ยวกับเกมที่ปีศาจแดงแพ้เมื่อคืนก็ตาม แต่ทว่าโทมัสทูเคิลก็พูดเป็นนัยๆว่า พวกเขาจะถล่มปีศาจแดงให้ได้นะคะ ก็เผื่อใครไม่ทราบนะคะ เมื่อคืนนี้บาเยิร์นมิวนิกก็มีเกมลงสนามด้วยนะ แล้วก็บุกไปพ่ายแพ้ให้กับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตยับเยินเลยนะคะ 1-5 นะคะ ย้ำว่า 1-5 นะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าโทมัสทูเคิลได้พักตัวหลักหรือเปล่านะคะ เพราะเกมต่อไปก็จะต้องบุกมาเยือนปีศาจแดงที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด แล้วหลังเกมทางโทมัสทูเคิลเขาได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยนะคะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับการที่ทีมเนี่ยแพ้ยับเยินขนาดนี้ โทมัสทูเคิลเขาก็บอกว่าพวกเราเนี่ยดูถูกสถานการณ์ที่อันตรายและเรามั่นใจกันเกินไป ซึ่งผมเนี่ยในตอนนั้นเชื่อมั่นในทีมของตัวเองมากๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่เป็นไปตามที่ผมคิด ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาตำหนิในทุกๆเรื่อง มันจะมีเกมลงสนามอย่างต่อเนื่องที่โอลด์แทฟฟอร์ด แต่วันอังคารที่จะถึงนี้พวกเราอยากจะทำผลงานได้ดีที่สนามแห่งนั้น แล้วถึงแม้ว่าเราจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว แต่ยังไงซะมั่นใจได้เลยว่าเราจะเต็มที่ในวันนั้นอย่างแน่นอน โทมัสทูเคิลก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับบาเยิร์นมิวนิกในตอนนี้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฐานะแชมป์กลุ่มไปแล้วนะคะ ส่วนสำหรับปีศาจแดงเนี่ย ถ้าหากอยากจะลุ้นในการเข้าสู่รอบต่อไป ก็จำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะในเกมนี้อย่างเดียวนะคะ แถมไม่พอนะ ต้องลุ้นให้คู่ระหว่างโคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายเนี่ยเป็นใจอีกด้วยนะคะ ถึงจะมีโอกาสเข้าสู่รอบต่อไปได้นะ โอ้โห ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของกัปตันบรูโน่กันต่อเลย มาฟังบทสัมภาษณ์ของบรูโน่กันหน่อยดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง เห็นบอกว่าบรูโน่เนี่ยยอมรับความพ่ายแพ้นะคะ ก็ยังคงอยู่การกับหลังเกมนะคะ ปีศาจแดงเมื่อคืนทำให้แฟนบอลเนี่ยช็อกตาตั้งคาโอลด์แทฟฟอร์ดเลยนะ โดนบอลหมัดบุกมายำใหญ่สกอร์0-3เลยนะคะ แล้วหลังเกมค่ะ สื่ออย่างสกายสปอร์ตก็ไปถามบรูโน่นะคะว่าคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างกับผลการแข่งขันที่มันออกมาเป็นแบบนี้บรูโน่เขาก็บอกประมาณว่าโอ้โห วันนี้เราเนี่ยทำผิดพลาดกันหลายอย่างเลยนะ บอร์นมัธพวกเขาสมควรแล้วที่จะได้รับชัยชนะ พวกเขามีความเข้มข้นกว่าเรา มีความกระตือรือร้นมากกว่าเรา เราควรที่จะมีฟอร์มที่ดีกว่านี้ เราคาดหวังถึงความเข้มข้นของเกม แต่เราก็ทำมันไม่ได้ เราไม่คงเส้นคงวามากพอ พวกคุณต้องการที่จะอยู่ในระดับท็อป คุณก็จำเป็นจะต้องพร้อมที่จะลงทำการแข่งขันในทุกๆ3วัน มันเกี่ยวกับความเข้าใจว่าเราเนี่ยเต็มที่กับทุกๆเกมหรือเปล่า ถ้าหากคุณเนี่ยไม่เต็มที่กับมัน หรือว่าลดระดับความจริงจังลงแค่นิดเดียว คุณก็จะถูกลงโทษ บรูโน่ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็บรูโน่ในช่วงท้ายๆบอกว่าถ้าคุณลดระดับความจริงจังลงนิดเดียว คุณก็จะถูกลงโทษเนี่ย อันนี้บรูโน่เขาพูดถึงใครหรือเปล่า แอดมินไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ้อลืมบอกเพื่อนๆไป นัดหน้าในศึกแดงเดือดเนี่ยบรูโน่จะลงสนามไม่ได้นะคะ เนื่องจากสะสมใบเหลืองจนครบ 5 ใบแล้วนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของกุนซือสมองใสอย่างเอริกเทนฮากต่อเลยนะคะ ดูซิว่าเอริกเทนฮากมี action อย่างไรบ้างหลังเกม ก็ปีศาจแดงในตอนนี้ไม่น่าเชื่อนะคะ รวมทุกรายการเนี่ยพ่ายแพ้ไปแล้วถึง 11 เกมเลยนะ โดยที่แพ้คาบ้านด้วยสกอร์ 3-0 เนี่ย 3 ครั้งเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่พอสมควรเลยแหละ และแน่นอนมันก็เลยทำให้เอริกเทนฮากกลับมาโดนวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งนะคะว่าคิดเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะทีมก็เพิ่งชนะสโมสรเชลซีมาแท้ๆ แต่นัดเมื่อคืนก็ด้านมาแพ้คาบ้านอีกแล้ว และหลังเกมค่ะ เว็บไซต์สโมสรก็ได้ไปสอบถามเอริกเทนฮากว่ารู้สึกยังไงบ้างกับผลการแข่งขันแบบนี้ เอริกเทนฮากก็บอกว่าเราเนี่ยเริ่มเกมได้ไม่ดีเลย เราไม่มีสมาธิ เราเสียประตูที่ไม่สามารถปล่อยให้มันเกิดขึ้นได้ ความผิดพลาดในการขึ้นเกมยังโอเค ยังพอรับได้ แต่หลังจากนั้นเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่พวกเขาไม่ควรที่จะเจาะเข้ามาได้ง่ายๆ แต่พวกเขาก็หาจังหวะเจาะเข้ามาจนได้ และเราก็เสียประตู เราพยายามอยู่ในเกมที่เรามีจังหวะเล่นเยอะมาก เราอยู่ในแดนของพวกเขาและทำงานกันได้ดีในกรอบเขตโทษ แต่ความฉลาดหรือการเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษของเรายังไม่ดีพอ เอ๊ะ อันนี้เอริกเทนฮากจะบอกว่าลูกทีมโง่หรอ เช่นเดียวกับหลังจากพักครึ่งที่เราพยายามจะตีเสมอ และมันก็พังลงจากประตูที่2 คุณจะต้องเริ่มต้นอย่างถูกต้องและมีสมาธิ 100% เมื่อคุณไม่ได้มีทุกๆคนที่กระตือรือร้น แต่ฝั่งตรงข้ามกระตือรือร้นมากกว่าคุณ เรามีช่วงเวลาที่ดีในการเล่นเพียงแค่บางช่วงเวลา และในตำแหน่งของเรามันยังไม่ดีพอ คุณไม่สามารถทำผิดพลาดในเกมระดับนี้ ฝั่งตรงข้ามจะได้รับผลประโยชน์จากมัน คุณไม่สามารถจบสกอร์ได้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนี้เราคงจะต้องทำงานหนักต่อไป หากต้องการที่จะประสบความสำเร็จ พวกคุณจะต้องบรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ ถ้าหากคุณสามารถรักษาความสม่ำเสมอของพวกคุณได้ ส่วนสำหรับแฟนๆ ผมอยากจะบอกพวกคุณว่า ผมเข้าใจพวกคุณนะ ว่าพวกคุณผิดหวังและหงุดหงิด เราเองก็เช่นเดียวกัน แล้วเรารับปากว่าเราจะทำมันให้ดีกว่านี้ เราจะต้องแสดงให้เห็นในทุกๆเกมว่าเราจริงจังกันมากแค่ไหน ในซีซั่นนี้มีหลายๆเกมที่เราทำให้ผิดหวัง มันไม่ใช่แค่เกมเดียว แต่มันมีอยู่หลายเกม สำหรับเรื่องนี้ผมเข้าใจแฟนบอล ส่วนเรื่องเกมถัดไปที่เราจะพบกับบาเยิร์นมิวนิก เรารู้ว่าเราเนี่ยมีศักยภาพพอที่จะเอาชนะพวกเขา เราแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราสามารถมีฟอร์มที่ดีได้ ส่วนเกมนี้เราจะต้องรีบลืมมันไปซะ แล้วจะต้องเริ่มต้นใหม่โฟกัสกับเกมต่อไปในทันที เราจะต้องรักษาความคงเส้นคงวาในการลงสนาม เพื่อที่จะเจอกับคู่แข่งในหลายๆเกมติดนี้ให้ได้ คุณจะต้องเต็มที่ในทุกๆเกม เพื่อที่ทำให้มันถูกต้องและเป็นมาตรฐาน ดังนั้นเราจะต้องกลับเข้ามาสู่มาตรฐานที่สูง เพื่อที่จะเอาชนะพวกเขา เอริกเทนฮากก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาปิดท้ายกันกับข่าวตลาดนักเตะนะคะ มันมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงเนี่ยไม่ทนแล้วนะคะ กับปัญหากองหลังนะ จะพยายามเซ็นชองแคโตติโบเข้าสู่ทีมให้ได้นะคะ ก็สำหรับชองแคโตติโบ ในตอนนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักๆของทีมเลยก็ว่าได้ เนื่องจากนักเตะในตำแหน่งกองหลังเนี่ย ในตอนนี้มีเพียงแค่แฮร์รี่แม็กไกวร์คนเดียวเท่านั้นที่พอจะไว้ใจได้นะคะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีการเปิดเผยจากสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์นะคะว่า ปีศาจแดงได้ยกระดับการให้ความสนใจชองแคโตติโบขึ้นไปอีกหนึ่งระดับแล้วนะคะ เพราะเห็นบอกว่ามีหลายๆทีมเนี่ยเริ่มที่จะส่งแมวมองเข้ามาดูฟอร์มการเล่นของโตติโบบ้างแล้วนะคะ มันทำให้ปีศาจแดงเนี่ยจำเป็นจะต้องขยับขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ไม่รู้ว่าขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะคะ ทางสื่อเขาบอกเอาไว้แค่นี้ แล้วก็มีรายละเอียดบอกเอาไว้ว่าราคาค่าตัวของชองแคโตติโบเนี่ยในตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 40 ล้านปอนด์ ราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะคะ ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกมากจนเกินไป แถมชองแคโตติโบก็เล่นอยู่กับสโมสรนีซซึ่งก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากที่ปีศาจแดงจะเซ็นเขาเข้ามานะคะ เพราะเจ้าของทีมก็คือเซอร์จิม และเซอร์จิมเองก็กำลังจะกลายเป็นหุ้นส่วนคนใหม่ของทัพปีศาจแดงนะคะ อย่างไรก็ตามก็ยังชะล่าใจไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะถ้าหากมันมีการยื่นข้อเสนอจากทีมอื่นๆ ในราคาที่สูงมากกว่านี้เนี่ย มันอาจจะทำให้ราคาค่าตัวของโตติโบอาจจะสูงตามขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วมันอาจจะทำให้ปีศาจแดงเนี่ยอาจจะไม่สามารถดึงเขาเข้าสู่ทีมได้ เพราะตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังโดนจับจ้องอยู่กับการใช้เงินนะคะ หรือว่ากฎ Financial Fair Play นั่นเองนะ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วปีศาจแดงจะได้โตติโบมาในราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ย มันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ